สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าคำพูดที่ลูฟี่นั้นพูดตลอดนะว่าเขานั้นจะเป็นราชาโจรสลัดถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งลูฟี่นั้นกลายเป็นราชาโจรสลัดขึ้นมาเนี่ยหลังจากนั้นลูฟี่นั้นจะทำอะไรแล้วก็เรื่องราวหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นบ้าง โดยในตอนนี้เหตุการณ์ในภาควาโนะนั้นก็กำลังดุเดือดเพราะว่าการต่อสู้ในตอนนี้ระหว่างลูฟี่และไคโดเนี่ยมันก็จะเป็นการต่อสู้ตัดสินโดยที่ลูฟี่เนี่ยก็ได้ใช้เกียร์สี่เป็นร่างสเน็กแมนพร้อมกับประกาศนะว่าเขานั้นจะไม่หยุดโจมตีจนกว่าเขานั้นจะหมดแรงและที่สำคัญในตอนนี้เหล่าห้าผู้เฒ่าพวกเขานั้นก็ได้ประกาศชัดเจนนะว่าให้จัดการหมวกฟางลูฟี่ซะ เรื่องราวพวกนี้ก็เลยกลายเป็นสัญญาณนะว่าหลังจากนี้ไม่นานเนี่ยลูฟี่เนี่ยก็จะได้ไปยังราฟเทลแล้วก็กลายเป็นราชาโจรสลัด แต่ว่าเรื่องราวหลังจากนั้นก่อนหน้านี้อาจารย์โอดะก็ได้มีการบอกใบ้มาเล็กน้อยนะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับวันพีซเนี่ยหลังจากที่มันได้มีการเปิดเผยออกมาหลังจากนั้นก็จะมีเนื้อเรื่องต่อไปนะฮะโดยที่เพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีจากคำพูดของหนวดขาวนะว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมีคนที่เจอวันพีซขึ้นมาในตอนนั้นรัฐบาลโลกนั้นก็ต้องเจอเข้าศึกใหญ่ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็จะล็อกเป้าหมายนะฮะว่าหลังจากที่ลูฟี่นั้นได้กลายเป็นราชาโจรสลัดสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการเดินทางของพวกลูฟี่นั่นก็คือสงครามใหญ่ในการต่อสู้กับรัฐบาลโลกและสงครามในครั้งนั้นก็น่าจะเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกวันพีซ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าพวกตัวใหญ่ที่เป็นผู้นำของรัฐบาลโลกเนี่ยนั่นก็คือพวกห้าผู้เฒ่าที่ในตอนนี้สั่งฆ่าลูฟี่และก็ที่สำคัญนั่นคือในตอนนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องราวของท่านอิมที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยมาอีกด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยมีศัตรูตัวฉกาจนั่นคือหนวดดำที่เรายังไม่รู้เลยนะว่าการต่อสู้ระหว่างหนวดดำและก็ลูฟี่มันจะเกิดขึ้นในตอนไหนจะเป็นเร็วๆนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหลังจากที่ลูฟี่ได้กลายเป็นราชาโจรสลัดก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าดูจากเนื้อเรื่องในปัจจุบันผมคิดว่าต่อให้ลูฟี่นั้นจะได้กลายเป็นราชาโจรสลัดแล้วก็เดินทางรอบโลกมาแล้วก็ตามแต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าการเดินทางรอบโลกในเรื่องวันพีชเพียงแค่การเดินทางรอบเดียวนั้นไม่สามารถไปครบทุกเกาะได้นะฮะเพราะว่าการเดินทางในเรื่องวันพีชนี่ก็จะมีการเลือกเส้นทางว่าพวกลูฟี่นั้นจะไปเกาะไหนและก็เส้นทางไหนซึ่งแต่ละคนนั้นก็เลือกต่างกันแล้วก็ไปเจอเกาะไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เป็นไปได้หลังจากนี้นั่นคือลูฟี่คราวนั้นก็อาจจะออกเดินทางอีกครั้งไปยังเกาะต่างๆที่ลูฟี่แล้วก็พรรคพวกนั้นยังไม่เคยไปก็เป็นได้ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้มีการวิเคราะห์กันนะว่าเรดไลน์เนี่ยมันอาจจะถูกทำลายหลังจากนี้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกปลาวาฬอย่างพวกลาบูนเรื่องราวเกี่ยวกับออบูของซันจิที่ว่ากันว่ามีทะเลที่มีปลาทุกอย่างอยู่ในนั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าในโลกวันพีชมันกลับมีเรดไลน์ที่เหมือนกับเป็นภูเขาขนาดยักษ์ขวางกั้นทะเลระหว่างแต่ละฝั่งเอาไว้ก็เลยทำให้ออบูเนี่ยกลายเป็นแค่เรื่องเล่าแล้วก็ไม่มีใครเชื่อนะว่ามันมีจริงเพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้นี่ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งความเป็นไปได้ที่หลังจากที่ลูฟี่ได้กลายเป็นราชาโจรสลัดการเดินทางครั้งต่อไปนั้นอาจจะเป็นการทำลายเรดไลน์จนแผนที่โลกวันพีชนั้นเปลี่ยนไปแล้วพวกเขานั้นก็ออกเดินทางอีกครั้ง แล้วก็อีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่มันน่าสนใจนะฮะนั่นคือเรื่องราวที่วันพีชนั้นได้มีการปูเนื้อเรื่องมาตลอดไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์กองท้องฟ้าอาณาจักรโบราณคนที่มาจากดวงจันทร์แล้วก็ที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยนั่นก็คือกลุ่มโจรสลัดอวกาศ โดยการที่เนื้อเรื่องนั้นปูเรื่องราวพวกนี้มาแล้วก็เห็นนะว่าในโลกวันพีชนอกจากคนที่อยู่ในโลกเนี่ยมันก็จะมีเผ่าพันธุ์มากมายรวมถึงคนมีปีกและก็คนที่อพยพมาจากดวงจันทร์ และยิ่งการที่เอเนลนั้นเดินทางไปที่ดวงจันทร์พร้อมกับเจอเข้ากลุ่มโจรสลัดอวกาศมันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าคิดนะว่ากลุ่มโจรสลัดอวกาศเนี่ยพวกเขานั้นเดินทางไปไหนมาบ้างและเป้าหมายในการเป็นโจรสลัดของพวกเขานั้นคืออะไร เพราะว่าเรื่องราวพวกนี้มันก็ไม่แน่นะว่าหลังจากที่ลูฟี่เนี่ยออกเดินทางรอบโลกแล้วก็ได้เป็นราชาโจรสลัดในตอนนั้นอาจจะมีเรื่องราวที่ลูฟี่นะฮะให้แฟรงกี้นั้นปรับแต่งเรือซันนี่ออกอวกาศได้ก็เป็นได้ แล้วก็ต่อมานั่นคือเรื่องราวที่ใครหลายๆคนไม่อยากให้เกิดขึ้นนั่นก็คือการที่ลูฟี่นั้นเข้ามอบตัวนะฮะเหมือนกับตอนที่โรเจอร์ถูกประหารชีวิต แต่ว่าการที่เนื้อเรื่องนั้นบอกนะว่าลูฟี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั้นไปราฟเทลก็ต้องมีศึกใหญ่กับรัฐบาลโลกเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูฟี่เนี่ยชนะรัฐบาลโลกนั้นก็ต้องหายไปหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมันก็เลยกลายเป็นหนึ่งหนึ่งความเป็นไปได้นะลูฟี่อาจจะไปอยู่ที่ไหนสักแห่งแล้วก็เล่าเรื่องราวนะฮะหรือไม่ก็อาจจะมีฉากที่เขามอบหมวกฟางของเขาให้กับเด็กคนต่อไปก็เป็นได้ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่เราจะมาวิเคราะห์กันว่าลูฟี่เนี่ยหลังจากที่เขานั้นได้กลายเป็นราชาโจรสลัดหลังจากนั้นลูฟี่นั้นน่าจะไปไหนแล้วก็ทำอะไรบ้างและเพื่อนๆคิดว่าหลังจากที่ลูฟี่นั้นได้กลายเป็นราชาโจรสลัดในตอนนั้นลูฟี่นั้นจะไปไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ